สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้ว ชาแนล พอดีกลับจากสกลนครก็มาเจองานกาชาด ของจังหวัดนะคะเพื่อนๆ <laughs> มีเพลงค่ะ ทุกร้านเปิดเพลง <laughs> เปิดเพลง จะมาเช็คอินกับเจ๊แขกหน่อย เจ๊แขกเขาไม่ขายกลางวันจ้ะเพื่อนๆ เขาขายกลางคืน เออ มึงใส่อะไร มึงก็ใส่หมอแล้วกูใส่ไม่ได้ สวย แต่ยืดนะ แต่เอาตัวเล็ก ถ้าไปปั่น ปั่นต้องใส่ถุงปั่นนะ ผู้ใหญ่เขาตัวเล็กอะ เขาใส่อะไรก็สวย สวย ไม่ดำกับขาวอะ เนาะ ต่อค่ะเพื่อนๆ ตอนกลางวันคนไม่เท่าไหร่นะคะ แต่กลางคืนเดินต่อขากันเลย กลางคืนไม่ไหว คนเยอะเกิน มันเยอะจริงๆ เพราะมันอัดอั้นมากี่ปีอะ 2 ปีอะ 3 ปี 2 ปีเนาะ ไม่ได้จัด รองเท้าสวยๆ ของกินเยอะแยะมากมาย ต้องไปไหน ทั้งหวานทั้งมันไม่ได้ตังค์ฉันหรอก
กินไปขนลุกอะ
ของฟรีกิน ไม่ซื้อไม่กิน ไม่เอา เนาะ และแล้วเราก็ได้ แว่นมา คนละสองอัน คนละอันสองอัน ฟุ้งฟิ้ง โอ้โห หุ่นผู้ใหญ่หมอเลยเนี่ย แต่นางไม่ใส่จะแบบเนี้ย
โอ้โมแมน
<laughs> บ่แม่นแนว
โมแมนแนว
ทับทิม ทับทิมสายพันธุ์อะไรอะ โอ้โห สวยเนาะ
เออ พันธุ์อะไรนะ พันธุ์อะไรนะ
มันปลูกเมืองไทยเราป่ะเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่รู้
ดูเลย ดูหน้าคนขายก่อน มันคือกะเหรี่ยงเลยนะ หน้าคนขาย มาจากดอยเลยเนี่ยนะ
มีแต่ของกินพี่น้อง ไม่มีท้องจะใส่แล้วจ้า
ไส้มันอยากกินไส้มันวะ ขีดละ 50
<laughs> มาจากไหนคนเนี่ย กลางคืนจะขนาดไหนเนี่ย
กลางคืนเยอะกว่านี้อีกกลางคืนนี้ไม่มีช่อง
ว้ายพี่น้อง ถ้าใครจะมาเที่ยวงานกาชาดมากลางวันเด้อ
โอ้เขาห่อไส้กรอกข้างใน
มันจะเซ่
แปลกดีเนาะ กลิ่นไก่ก็น่ากิน
โอ้ออกครัวคุณต่อยแล้วเนี่ย
ถ้าไม่
โอ้โห กล่องละ100ทำใจไม่ได้ แซลมอน กี่ชิ้น กล่องละ100กล่องละ100
หายเลย
หืม ผ้าห่มจ้ะผ้าห่มผ้าห่มผ้าห่มผ้าขนหนูปอกหมอนเปล่าหมอนผ้ามงผ้าม่าน
ใส่แล้วไม่ได้ขอของขวัญ
แวะได้นะคะร้านนี้
มีจะมีจะเมาะจะแม่
ของสวยงามเราก็แวะนะคะ โอ้โห
เนี่ยเอาไปสับเวลา
ทุกอย่างเลย20 บาทเฮ้ย ห้ามรอง และอันนี้ล่ะเท่าไหร่เนี่ย
20ทุกอย่างครับ
เอา20ทุกอย่างเฮ้ย
นี่
ไม่มีราคาเขียนไว้คือ20
หรอนะ
อ๋อ
อ๋อถ้าไม่มี
อะไรไม่20จะเขียนป้ายไว้อย่างนี้
อ๋อค่ะค่ะค่ะเออถ้าไม่เขียนนี่คือ20
นี่ไงเขาเขียนราคาไว้อยู่ กิฟต์ช็อป20ซื้อกระเป๋าแล้วไม่มีเงินจะใส่
ใส่การ์ดใส่อะไร
เออน่ารักอะคิกขุ
ใส่ตังค์ไปตลาดนะ
ใส่ถุงหิ้วก็ได้มั้ง
ดูเกลียดให้หน้าดูหน้ากูมากน่าเกลียดกูมาก น่าเกลียดกูมากน่าเกลียดกูมาก
โอ้กูถือเงินเป็นวันนั้นถือเงิน30,000ใส่ถุงหิ้ว
เออวันนั้น
ไปจ่ายตลาด
ที่ไปส่งไอ้นั่นน่ะทำธุรกิจแสนกว่าบาทอันเนี้ยใส่ถุงก๊อบแก๊บเดิน เดินตามถนนอะห้อยไปห้อยมา ไม่มีใครสงสัยว่า
สรุปแล้วก็ลืมไอ้ที่คล้องแมสอยู่ที่ประชุมอ่ะเฮ้ย บอกให้ไอ้วิเอามาให้อยู่เอามาป่ะไม่รู้ แล้วเราก็ได้ของมุ้งมิ้งค่ะ
คนสวยเขาเอาไว้รถเอวกางเกง
มาเที่ยวงานกาชาดแวะได้นะคะ ร้าน gift shop
100ค่ะ
แม่ค้าก็น่ารัก
หมูระดับเซียนแล้ว
ทุกอย่าง20 บาทครับเพื่อนๆ สวยน่ารัก อันไหนที่แตกต่างไม่ราคาเพิ่มเขาก็จะเขียน ไว้ ในสินค้าเขาเลยเนาะ สวยทุกอย่าง20ถ้าไม่20เขาก็จะแจ้งไว้นะคะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะจ๊ะร้านนี้ gift shop ทุกอย่าง20 บาท ซื้อชามแล้วจ้ะพี่น้อง ชามกระเบื้อง แล้วถ้วยสีนั้นไม่มีเหรอ ไม่เข้ากันอ่ะ
ไม่เข้ากัน ไม่เข้ากันไม่เข้ากัน
แล้วเราก็จบด้วยซื้อ ถ้วยชามคนละ1 โล
ได้
แต่ก็ต้องเข้าใจว่ารถเราอยู่ไกลเหมือนกันนะจ๊ะ นี่มาซื้อนี่60 บาทเนี่ยใส่ต้มแซ่บมึงอะ เนี่ยมีฝาด้วยนี่60 บาท
กินหมดกินแล้วลูก
ขอลดให้10 บาท
ให้ไป60
ขอบคุณนะครับที่ลดให้ตั้ง10 บาท ใครที่จะอุดหนุนถ้วยชามแวะมาได้ร้านนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบที่ถ้วยชามสวยๆ สวัสดีค่ะ